สมหวังแล้ว อดีตเมียติดต่อหาริว อาทิตย์ พร้อมเผยความรู้สึกลูกชายวัยสามขวบ อดีตลูกเมียติดต่อหาริว อาทิตย์แล้ว หลังไม่ได้คุยกันมานาน พร้อมความรู้สึกของลูกชายวัยสามขวบที่ห่างพ่อมานาน จากกรณีอดีตนักแสดงดังริว อาทิตย์ในวัย สี่สิบห้า ปี ได้ผันตัวไปเป็นพ่อค้าขายของมือสองตามตลาดนัดข้างทางแห่งหนึ่ง ที่ผ่านมาเคยไม่มีบ้านอยู่ บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊มและนอนข้างถนน นอกจากนี้ยังต้องหาเงินมารักษาอาการไบโพล่ามาร่วม สิบ ปีอยู่อีกด้วยต่อมาก็ได้มีเหล่าดารานักแสดงเข้ามาให้การช่วยเหลือ และอีกหนึ่งสิ่งที่ริวต้องการก็คืออยากเจอลูกๆ ต่อมานิกกี้พิมพ์ได้โพสต์ประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยแจ้งพร้อมให้ความช่วยเหลือและหางานให้ทำ โดยมีข้อความระบุว่าใครมีคอนแทคอาทิตย์ริว รบกวนแจ้งผมด้วย ผมจะให้งานเขาและอยากช่วยเหลือเขา ฝากข้อความทาง inbox ได้เลยครับล่าสุดอาทิตย์ริวได้เปิดใจในรายการคนดังนั่งเคลียร์ ซึ่งมีบางช่วงของรายการได้เล่าว่าสำหรับครอบครัวเก่าที่ไม่ได้ติดต่อนะครับ ผมไม่อยากจะพูดถึงแต่ลูกๆผมคิดถึงลูกอยู่แล้ว ขอบายในเรื่องเก่าแต่ในเรื่องใหม่ผมมีสัญญาณชีพที่ดีด้วย ผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์มาเมื่อกี้ว่าลูกชายคนเล็กผมกับแม่ของเขาโทรมาบอกว่าลูกคิดถึง ลูกรู้ว่านี่คือพ่อ ผมก็แบบเขายอมรับผมแล้วหรอ ผมได้ยินเสียงลูกชายผมที่ไม่เคยเจอกันเลย สามขวบกว่า เขาพูดว่าเขาคิดถึงป๋านะ ป๋าหล่อจัง เขาพูดเป็นแบบเด็กๆครับ